วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของสยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก เสนาธิการชั้นยอดของทหาร vietnam เหนือได้จบสุนทรพจน์อันยืดยาวของเขาลงไปช่วงหนึ่งแล้ว ทั่วทั้งห้องประชุมเงียบสงัด พวกเขาทั้งหมดนั่งฟังด้วยความสงบ คงจะไม่มีใครสักคนรู้สึกซาบซึ้งในคำพูดของมัน ในช่วงเวลาที่เหลือ เสนาธิการของมันก็ยังคงปลุกระดมต่อไปอีกอย่างมากมาย สรุปแล้วคำพูดของเขาส่วนใหญ่เป็นการพูดทวงบุญคุณที่พวกมันไม่ยิงทิ้งพวกเราในตอนแรกที่ถูกจับ และนอกจากนั้นเขายังได้พูดถึงการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาในประเทศลาวพร้อมกับประณามผู้นำของรัฐบาลไทย ว่าเป็นสมุนรับใช้ของจักรวรรดินิยมอเมริกา ด้วยคำพูดและเหตุผลที่ผมอดที่จะคล้อยตามไม่ได้ นอกจากนั้นเสนาธิการคนนั้นยังได้โฆษณาถึงลัทธิคอมมิวนิสต์และตบท้ายด้วยการเกลี้ยกล่อมพวกเราให้คล้อยตามแนวความคิดของพวกมันด้วยการเสนอข้อแลกเปลี่ยนหลายต่อหลายอย่าง และแต่ละอย่างก็ดูเหมือนจะเสี่ยมสอนให้ทรยศต่อประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานั่นเอง ตลอดเวลาที่มันพูดผมนั่งฟังบ้างไม่ฟังบ้างจนกระทั่งมันพูดจบลง ความคิดที่วกวนอยู่ในสมองผมในเวลานี้มีอยู่ทางเดียวก็คือหนี และผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็คงจะคิดมันเหมือนกัน ไม่มีใครสักคนที่จะเลื่อมใสในคำพูดของมัน แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาอย่างหนึ่งอย่างใดแสดงออกมาเป็นเครื่องฟ้องตัวเองจนกระทั่งมันพูดขึ้นในตอนสุดท้าย เราอนุญาตให้พวกพี่น้องไปพักผ่อนได้ก่อนที่เราจะส่งพวกพี่น้องกลับไปยังที่ปลอดภัย ทั้งนี้เพื่อรักษาชีวิตอันมีค่าของพวกพี่น้องเอาไว้ ขอให้พี่น้องอยู่กันอย่างสงบอย่ากระวนกระวายใจหรือคิดที่จะหลบหนีเป็นอันขาด เราจะปกป้องพี่น้องให้รอดพ้นจากภยันอันตรายที่อเมริกาจะหยิบยื่นให้ มันพูดจบคำพูดเพียงแค่นั้น ผมหัวเราะอยู่ในใจ มันคงจะนึกว่าพวกเราคงจะเป็นคนป่าที่ไม่เคยได้รับการศึกษาอะไรมาก่อนเลย มันนึกจะกล่อมนึกจะเสี่ยมสอนอย่างไรก็ได้ แต่เราก็ไม่มีทางเลือก วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือยอมรับฟังโดยดุษฎี เจ้าหน้าที่ชุดใหม่ของมันเข้ามาต้อนพวกเราออกไปจากห้องประชุมแห่งนั้นและคุมขบวนพาเดินไปยังถ้ำอีกแห่งหนึ่งซึ่งห่างกันประมาณ100 เมตร เมื่อผ่านปากถ้ำไปเพียง 4-5 ก้าวเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีคบเพลิงติดเอาไว้เหมือนถ้ำอื่นๆ ผู้คุมใช้ไฟส่องนำทางให้เดินลึกเข้าไปทุกขณะ ยิ่งลึกเข้าไปอากาศยิ่งเย็นเยือก ผมลองเอื้อมมือแตะฝาผนังปรากฏว่ามีความเปียกชื้นจนรู้สึกได้ 5 นาทีต่อมาพวกเราก็ถูกนำเข้าไปจนถึงก้นถ้ำ จากแสงไฟที่ผู้คุมส่องนำทางเข้าไป ทำให้เราเห็นที่ที่จัดไว้ให้เราอย่างชัดเจน มันเป็นที่ส่วนลึกของถ้ำที่ถูกปูเอาไว้ด้วยหญ้าแห้งขนาดกว้างประมาณ3 เมตร ผู้คุมออกคำสั่งเป็นภาษาลาวให้พวกเรานั่งลงอยู่ณที่นั้น ความคับแคบของสถานที่และความมืดมิดจนไม่สามารถจะมองเห็นหน้ากันได้ ทำให้ขลุกขลักพอดู เมื่อพวกผู้คุมหลบหายออกไปเสียงสบถด่าทอก็ดังออกจากปากของใครคนหนึ่งอย่างฉุนเฉียว ส่วนผมไม่มีกำลังใจแม้แต่จะพูดอะไรออกมา สักพักหนึ่งพวกเราก็ได้ยินเสียงตะโกนดังออกมาจากด้านในสุด มันเป็นภาษาไทยที่ค่อนข้างจะพลาดและแหบเครือ พวกเราจึงรู้ได้ว่านอกจากพวกเราทั้ง18คนแล้วก็ยังมีทหารรับจ้างชาวไทยโดนคุมขังในถ้ำนี้ก่อนอีกแล้ว2คน เมื่อเราตะโกนสอบถามกันจึงได้รู้ว่าทหารรับจ้างทั้งสองเป็นทหารจากกองพัน608ถูกจับมาขังที่ถ้ำแห่งนี้ก่อนพวกเรา1วัน และจากสิ่งบอกเหตุดังกล่าวทำให้ผมคาดคะเนว่าจะต้องมีผู้ที่ถูกจับมาทางด้านอื่นๆอีกและในไม่ช้าก็คงจะเจอกันจนหมด เพราะจุดหมายปลายทางที่พวกมันจะนำเราไปคงเป็นค่ายคุมขังแห่งเดียวกัน ผมนั่งเจ้าจุกอยู่ด้วยความเมื่อยล้ามันคงจะเป็นเวลานานพอสมควรจนกระทั่งได้ยินเสียงปี๊บและกะละมังดังกระทบกันอยู่ที่ด้านนอกบริเวณปากถ้ำ พวกเราเงี่ยหูฟังสักครู่หนึ่งแสงไฟฉายก็ปรากฏวูบวาบเข้ามา แสงไฟสว่างแวบเข้าตาจนฝ้าฟางไปชั่วขณะ ออกไปกินข้าวได้สหายภาษาไทยแปลงๆอย่างไรพิกลกังวานอยู่เบื้องหน้า พวกผมลุกขึ้นเดินตามแสงไฟฉายออกไปด้วยท่าทางโผเพ เมื่อสายตากระทบกับแสงสว่างภายนอกเข้าโดยฉับพลัน ทำให้รู้สึกมึนงงเหมือนกับจะล้มลง บนลานกว้างหน้าปากถ้ำมีปี๊บวางอยู่2ใบใบแรกมีข้าวบรรจุอยู่เพียงครึ่งเดียวอีก1ใบมีน้ำร้อนทรงควันฉุยบรรจุอยู่ค่อนปี๊บ ข้างปี๊บทั้งสองมีกระป๋องและตะเกียบที่เหลาเอาอย่างลวกๆวางสุมกันอยู่ พวกเรากลูเข้าไปหยิบกระป๋องและตะเกียบขึ้นมาแล้วจ้วงกระป๋องลงไปในปี๊บข้าวอย่างชุลมุนวุ่นวายบางคนตักไม่ได้เต็มกระป๋องเนื่องจากข้าวหมดเสียก่อนก็หันไปแย่งจากมือของพวกเอาดื้อๆท่ามกลางเสียงด่าทอกันอย่างเอ็ดอึน ผมตักข้าวได้เกือบค่อนกระป๋องและถอยฉากออกมานั่งยองๆสอดสายสายตาหาเกลือที่พวกมันเคยเตรียมไว้คู่กับข้าวทุกครั้งก็มองไม่เห็น ใครคนหนึ่งในกลุ่มเชลยศึกหันรีหันขวางเขาคงจะมองหาเกลือเช่นเดียวกับผมเมื่อเห็นเขาก็หันไปทางผู้คุมเป็นเชิงถาม แต่เจ้าผู้คุมหน้าดุคนนั้นสะแยะยิ้มยืนนิ่งเฉยแบบทองไม่รู้ร้อนเหมือนกับไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น พวกเรายังต้องกล้ำกลืนข้าวเปล่าๆลงคอไปอย่างฝืนๆเสร็จแล้วก็ใช้กระป๋องใบเดียวกับที่ใส่ข้าวรินน้ำร้อนจากปี๊บคนละถ้วยและก็ถูกต้อนไล่เข้าไปข้างในอีกครั้ง เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงกลางคืน ความเมื่อยขบและความง่วงงุนคืบคลานเข้ามาทรมานพวกเราอย่างแสนสาหัส ความคับแคบและความชื้นภายในถ้ำทำให้พวกเราบางคนถึงกับปัสสาวะเรี่ยราดออกมาบนพื้นที่กำลังนั่งรวมกันอยู่นั่นเอง พวกเราต้องทนอยู่ในสภาพเช่นนี้อีก3 คืนเต็มๆ มันทรมานยิ่งกว่าตกอยู่ในขุมนรกเสียอีก นอกจากนั้นบาดแผลของพวกเราก็ยังไม่รับการเยียวยาหรือชำระล้างแต่อย่างใด แผลของบางคนก็เริ่มเน่าเฟะและพิษบาดแผลเริ่มสำแดงมากขึ้น จนเชลยศึกบางคนที่ก็นอนร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว กลิ่นปฏิกูลที่พวกเราถ่ายออกมาผสมกลิ่นเน่าของบาดแผล และเสียงครวญครางของคนเจ็บรบกวนประสาทของผมจนแทบจะบ้าคลั่ง แต่เมื่อไม่มีทางเลือก ผมก็ต้องกัดฟันอดทนอย่างสุดขีด พยายามควบคุมสติสัมปชัญญะของตัวเองเอาไว้อย่างมั่นคง ตอนบ่ายวันที่ 4 ที่ถูกคุมขัง พวกเราทั้ง 20 คนก็ถูกเรียกออกไปข้างนอก บริเวณหน้าปากถ้ำเราเห็นพวกมันยืนอยู่เต็มไปหมด ทหาร vietnam เหนือ2 คนสะพายถุงผ้าใบมีเครื่องหมายกาชาดสีแดงคาดปิดอยู่ คนหนึ่งกล่าวออกมาเป็นภาษาไทย สหายทหารไทยที่รัก ผมได้รับบัญชาจากหน่วยเหนือให้มาดูแลความเจ็บป่วยไข้ของสหาย โปรดนั่งลงบนพื้นและเราจะช่วยรักษาบาดแผลและตรวจสุขภาพให้ พวกเราทรุดลงนั่งในลักษณะหน้ากระดาน2 แถว พลพยาบาลสนาม2 คนเริ่มตรวจบาดแผลให้กับพวกเราทุกคนจนเสร็จเรียบร้อยใน2 ชั่วโมงต่อมา ต่อจากนั้นก็ให้พวกเรากินข้าวและมีคำสั่งให้ออกเดินทางต่อไปอีก ถึงแม้จะเป็นการย้ายที่คุมขัง แต่พวกเราก็ยังรู้สึกใจชื้นขึ้นกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าไม่ต้องย้อนกลับเข้าไปอยู่ในชุมทางนรกแห่งนั้นอีก พวกเราออกเดินทางไปอีก2 วัน ในช่วงระยะนี้พวกมันพาเราเดินอย่างไม่เร่งรีบอะไรนัก ทั้งนี้พวกมันคงจะสังเกตเห็นอาการที่กระปลกกระเปรี้ยของพวกเรานั่นเอง ตลอดระยะทางพวกเราเดินสวนกับกองพลทหารราบของพวกมันไม่ขาดระยะ จำนวนพลอันมหาศาลของมันแบ่งออกเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หน่วยลำเลียงซึ่งคั่นอยู่ตรงกลางของขบวนเป็นทหารหญิงวัยรุ่นหน้าตาสดสวยจนผมอดทึ่งใจไม่ได้ ผมเพิ่งหายเคลือบแคลงใจเดี๋ยวนี้เองว่าเพราะเหตุใดกระสุนที่มันใช้ถล่มพวกเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จึงมีจำนวนมากมายเหลือขนานับ ทั้งที่เส้นทางลำเลียงของมันไม่ได้สะดวกและล่าช้า ต้องใช้กำลังคนแทนเครื่องบิน ซึ่งเทียบกับฝ่ายเราไม่ได้ทุกกรณี ก็ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับ ก็ในเมื่อผมมองเห็นอยู่กับตาว่าหน่วยรบของมันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพลทหาร หรือผู้บังคับบัญชาที่จะเดินสวนทางกับพวกเรา จะต้องมีกระสุนของอาวุธหนัก ตั้งแต่ค61 ค82 ลูกจรวด RPG อย่างน้อยคนละ2ลูก แบกเทินอยู่บนบ่าที่นอกเหนือไปจากอาวุธประจำกายและเครื่องมือสื่อสารอื่นๆ นอกจากนี้อาวุธหนักทุกชนิดพวกมันจะถอดส่วนประกอบออกเป็นชิ้นๆ และช่วยกันถือคนละไม้คนละมือ เดินกันอกแอ่นยังไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย ชิ้นส่วนอาวุธหนักบางชิ้นต้องใช้คนแบกถึง2 คนก็มี ผมมองดูขบวนทัพของ vietnam เหนือและอดนึกถึงกองทัพมดถ้าแถวชายแดนปักใต้ไม่ได้ ตลอด2 วันที่ผ่านมาขบวนทัพของมันก็ยังเคลื่อนที่สวนกับพวกเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ำหรือแม้กระทั่งดึกดื่นเที่ยงคืนขบวนทัพของมันก็ยังพาเหรดเดินสวนกันมาด้วยจำนวนมหาศาลที่ผมไม่สามารถจะประมาณจำนวนได้ถูกต้อง นักรบของ vietnam เหนือส่วนมากเป็นเด็กวัยรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีทุกคนมีสีหน้ารื่นเริงและเชื่อมั่นเดินไปหยอกเย้ากันไปพร้อมกับหัวเราะต่อกระซิกต่อกันเหมือนกับว่าจะเดินไปทัศนาจรหรือปิกนิกไม่มีผิด บางหมู่ก็เป็นเด็กอายุประมาณ14 ปีอากับกิริยาของทารกที่แสดงออกมาก็คือวิ่งไล่ขับกันอย่างสนุกสนานเหมือนกับไม่ทุกข์ร้อนอะไรทั้งสิ้น ในขณะที่พวกเราโดนควบคุมตัวผ่านไปนั้นบางขบวนเหลือบมองนิดเดียวก็ไม่สนใจอะไรอีกแต่บางขบวนก็หยุดชะงักยืนดูพร้อมๆกันหยิบไม้ข้างทางขว้างปาพวกเรา พวกผู้คุมต้องคอยตวาดไล่ตะเพิดอยู่ตลอดเวลา ก่อนเข้าถึงบริเวณชายทุ่งไหหิน พวกเราถูกนำไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินหลายร้อยฟุตต้องปีนป่ายขึ้นไปตามภูเขาหินที่ลาดชันที่มีลักษณะเหมือนกับหน้าผา มีทางทะลุออกถึงสองด้านรอบๆถ้ำถูกพรางเอาไว้ด้วยกิ่งไม้อย่างดี หากมองจากพื้นดินเบื้องล่างขึ้นไปจะไม่มีทางทราบโดยเด็ดขาดว่าพื้นที่บนยอดเนินนั้นมีถ้ำขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ ในถ้ำดังกล่าวเราพบว่านอกจากทหาร vietnam เหนือแล้วยังมีทหารลาวแดงของเจ้าสุภานุวงศ์อาศัยรวมอยู่ด้วยหลายร้อยคน ลักษณะการเป็นอยู่เท่าที่ผมสังเกตทหารลาวแดงให้ความยำเกรงพวกทหาร vietnam เหนือมาก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใต้บังคับบัญชาจาก vietnam เหนือทั้งสิ้น แม้กระทั่งการกินอยู่ก็แยกกันต่างหากการหลับนอนถูกแยกออกเป็นสัดส่วนจะดูคล้ายๆกับว่าทหาร vietnam เหนือเหล่านั้นมีความรังเกียจเดียดฉันพวกทหารลาวแดงเอาอย่างมากๆเลยทีเดียว พวกเราถูกคุมขังอยู่บนถ้ำแห่งนี้เป็นเวลาถึง1 เดือนเศษๆโดยมีทหารลาวแดงทำหน้าที่ควบคุม พวกเรารับอนุญาตให้ลงไปข้างล่างในครั้งละ2 คนเพื่อทำหน้าที่แบกปี๊บน้ำและข้าวขึ้นมาบริการพรรคพวกที่อยู่ข้างบน โดยผลัดเปลี่ยนเวรกันไปและมีข้อยกเว้นสำหรับผู้บาดเจ็บ ผมกับจ่าทวีกลางมณีมักจะรับอาสาแทนคู่อื่นๆที่ได้ลงไปข้างล่างบ่อยครั้ง จุดประสงค์ของเราก็คือต้องการหาช่องทางที่จะหลบหนีไปตายเอาดาบหน้า ผมพยายามใช้สายตาให้เป็นประโยชน์และจดจำภูมิประเทศบริเวณใกล้เคียงอย่างฝังอกฝังใจ แต่เมื่อผมแลเห็นสภาพของพื้นที่เบื้องล่างความคิดที่จะหาทางหลบหนีก็ชักจะมืดมนลงทุกที เกือบทุกตารางเมตรของพื้นที่ดังกล่าวพวกมันซุกซ่อนกันอยู่หนาแน่นทั้งบังเกอร์หลุมบุคคลเรียงรายเป็นระยะสุดลูกหูลูกตาแม้กระทั่งบนยอดหินตามซอกและหลืบก็มียามถือปืนรักษาการอยู่เต็มไปหมด การระมัดระวังป้องกันที่แข็งแรงทำให้ความหวังของเราพังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี จากการขึ้นลงมาเอาอาหารบ่อยครั้งทำให้ผมตรวจการพบถ้ำอีก 3-4 แห่งเข้าอย่างบังเอิญ มีอยู่ถ้ำหนึ่งผมสังเกตเห็นผู้หญิงวัยรุ่นแต่งกายสีดำมีปืนอาก้าเป็นอาวุธครบครันเข้าแถวเรียงรายด้วยท่าทางเข้มแข็ง ผมกับจ่าทวีกลางมณีลอบมองด้วยความตื่นตาตื่นใจแกมพิศวง ในขณะที่ผมกับจ่าทวีกลางมณีกำลังนั่งรอรับอาหารโดยที่มีผู้คุมยืนเฝ้าอยู่ห่างๆนั้น ทหารหญิงเหล่านั้นก็เลิกแถวพอดิบพอดี ลักษณะท่าทางและเสื้อผ้าของผมคงจะผิดแผกไปจากเวียดกงและทหารลาวแดง ตลอดจนเครื่องพันธนาการที่ติดตัวเราอยู่ทำให้ทหารหญิงเหล่านั้นเคลื่อนที่เข้ามามองดูพวกเราเพราะก็ส่งภาษาถามผู้คุมด้วยท่าทางสนใจ ผู้คุมทหารลาวแดงมีท่าทียำเกรงทหารหญิงกลุ่มนี้อย่างมองเห็นได้ชัด มันตอบคำถามออกไปพร้อมกับผละไปยืนคุมเชิงอยู่ห่างๆด้วยความเกรงอกเกรงใจ ทหารหญิงคนหนึ่งรูปร่างสูงโปร่ง ก้าวออกมาจากกลุ่ม ไม้ที่ถืออยู่ในมือชี้หมับเข้ามาที่ปลายจมูกของผม ภาษาไทยที่ชัดเปรี้ยเหมือนกับคนภาคกลางแว่วกังวานออกมาอย่างชัดเจนทหารไทยใช่ไหมสหาย ผมเหลือบตาขึ้นมามองพร้อมกับพยักหน้าเป็นเชิงตอบรับทหารหญิงหน้าตาเข้าทีคนนั้นถอยหลังออกไปนิดหนึ่งแล้วยกรองเท้าผ้าใบที่สวมอยู่เตะตูมเข้ามาที่ใบหน้าของผมเต็มแรง รองเท้าผ้าใบกระทบกับแก้มด้านซ้ายของผมเข้าอย่างถนัดถนี ผมกระเด็นหงายหลังลงไปนอนแอ่งแมงอยู่กับพื้นทหารหญิงคนนั้นปราดเข้ามายืนค้ำกระบาล รองเท้าข้างเดียวกันนั้นถูกยกขึ้นมาวางแปะบนใบหน้าของผม สำเนียงภาษาไทยที่ดุดันและเฉียบขาดเกินตัวซ้ำทับออกมาอีก ไอ้สุนัขรับใช้อเมริกา สหายเป็นเชลยศึกผู้ชนะสงครามถามสหายต้องมีหน้าที่ตอบการพยักหน้าเป็นเชิงสัญลักษณ์ของเพื่อนฝูงและเครือญาติตอบอีกทีสิสหายสหายคือทหารไทยใช่ไหม ผมกลืนความขมขื่นเข้าไปในอก ขมุบขมิบพูดออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่า ครับ ผมเป็นทหารไทย ทหารหญิงคนนั้นระบายยิ้มออกมาเต็มใบหน้า เธอก้มลงมาดึงคอปกเสื้อผมขึ้นมานั่งแล้วใช้มือที่หยาบกร้านบรรจงเช็ดเลือดที่ปริ่มออกมาจากปากก็พึมพำเบาๆสหายคงจะเจ็บมาก ฮันวาพาสหายชาวไทยคนนี้เข้าไปข้างในโน่นฉันมีธุระส่วนตัว ประโยคสุดท้ายเธอหันไปออกคำสั่งกับทหารหญิงรูปร่างใหญ่โตยังกับผู้ชายที่ยืนขนาบอยู่ข้างๆผมถูกประคองเข้าไปนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวของทหารหญิงซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าเธอมีตำแหน่งเป็นถึงผู้บังคับกองร้อยแห่งกองพันทหารหญิงที่173ของกองทัพ vietnam เหนือภาคพื้นทุ่งไหหิน มันเป็นห้องหับที่ถูกตกแต่งสวยงามผิดกับที่พักของทหารอย่างสิ้นเชิง แคร่ไม้ขนาดใหญ่ปูทับเอาไว้ด้วยผ้าร่มชูชีพสีขาวสะอาด เชือกร่มถูกม้วนเป็นก้อนกลมแล้ววางไว้แทนที่หมอนบนหัวนอน ซึ่งผมมองเห็นปืนพกยี่ห้อโตกาเลฟของรัสเซียโผล่ด้านข้างออกมาอย่างถนัดชัดเจนหันหวาทหารหญิงรูปร่างเหมือนกระเทยออกไปจากห้องเพราะกระงับประตูปิดลง ผมนั่งใจเต้นเป็นกลองเพลอยู่บนแคร่ที่นอน สายตามองไปที่ส่วนหลังของทหารหญิง vietnam คนนั้น ซึ่งขณะนี้กำลังหันหลังให้ผมอย่างเคลือบแคลงใจ สหายโดนจับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทหารหญิงพูดพลางใช้มือแกะกระดุมเสื้อเครื่องแบบชุดสีดำออกและหันกลับมาช้าๆจ้องหน้าผมเขม็ง พระเจ้าช่วยกระดุม 3-4 เม็ดเปิดลุ่ยเผยเห็นร่องอกอันอวบอุ่มโผล่พ้นจากเสื้อชั้นในที่หลวมโพกเพลกนั้นผมกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ความรู้สึกเร้นลับชนิดหนึ่งพุ่งขึ้นมาเหมือนกับทำนบแตก ก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกมาทหารหญิงคนนั้นก็เคลื่อนที่เข้ามาประชิดตัวผม หน้าอกที่ไหวระริกเบียดกระชับอยู่ที่ใบหน้ามืออันหยาบกร้านยกขึ้นมาโอบรอบศีรษะของผมกลิ่นสาบสาวอบอวนอยู่ใกล้ๆจมูก ไอ้ตัวผมขณะนี้มันก็เปรียบเสมือนหนึ่งท่อนไม้ดีๆนี่แหละครับมือทั้งสองข้างถูกพันธนาการจนแน่นไม่มีปัญญาที่จะเคลื่อนไหว ทหารหญิงคนนั้นใช้มือข้างหนึ่งสัมผัสอวัยวะถึงความเป็นชายของผมพร้อมกับพึมพำออกมาเป็นภาษาที่ผมไม่เข้าใจ ผมเริ่มเกร็งไปหมดทั้งตัวความรู้สึกในด้านกามารมณ์พุ่งขึ้นถึงขีดสุด เลือดสูบฉีดจนหัวใจแทบจะระเบิดออกมานอกทรวงอกสหายคนไทย คุณมีความต้องการใช่ไหม ภาษาไทยที่อ่อนหวานกระซิกกระซีมาอีก ครับ คุณผู้หญิง ผมต้องการ ผมเผลอไผลตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่แหบจนจำเสียงของตัวเองไม่ได้ ในใจนึกกระหยิ่มยิ้มย่องในความโชคดีของตัวเองจนแทบระงับไม่อยู่ มึงเอ้ยประเดี๋ยวกูจะไปคุยให้พวกมึงฟังกันให้น้ำลายหยดติ๋งเลยทีเดียว อยู่ดีๆก็เจอของฟลุกจนได้ ผมพึมพำอยู่ในหัวใจ ทหารหญิงผละออกจากร่างของผมดวงตาทั้งคู่หวานเชื่อมผมหลับตาคอยความสุขที่จะดำเนินไปตามวิถีทางของมันด้วยความกระวนกระวายใจ ใบหน้าข้างซ้ายของผมโดนฟาดด้วยของแข็งชนิดหนึ่งเต็มแรง ผมกลิ้งลงไปนอนที่พื้นแคร่ ความเจ็บปวดแล่นจี๊ดจับขั้วหัวใจ เสียงสำทับอย่างเฉียบขาดที่ดังกังวานอยู่ใกล้ตัวทำให้ผมต้องผงกศีรษะลืมตาขึ้นมาดูอย่างลำบากยากเย็นไอสัตว์ ขี้ข้าจักรวรรดินิยมอเมริกาแบบพวกมึงอ่ะมัวแต่หลงระเริงอยู่ในกามอารมณ์แบบนี้ไงเล่ามึงถึงรบไม่มีวันชนะ จงเข้มแข็งสิสหาย สลัดความทะยานอยากออกไปแล้วลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้สหาย ประโยคสุดท้ายแม่ทหารหญิงตวาดผมเอ็ดอึ้งพร้อมกับกระชากลูกเลื่อนขึ้นลำดังเกลียวกล่าว ผมทรงกายลุกขึ้นมาด้วยความอดสูใจ ความรู้สึกนึกคิดในด้านกามรมหายวับไปกับตา ความอับอายทำให้ผมนั่งก้มหน้านิ่ง จำไว้สหาย อเมริกาจะไม่มีวันชนะในศึกอินโดจีนอย่างเด็ดขาด อเมริกันจะต้องโดนขับไล่แตกกระเจิงออกไปจากแหลมอินโดจีนเหมือนกับพวกหมาโดนน้ำร้อน จำเอาไว้อีกครั้งถ้าอยากเป็นนักรบที่เหี้ยมหาญจงตัดกามารมณ์ให้พ้นออกมาจากจิตใจ นี่คือบทเรียนบทแรกของลัทธิคอมมิวนิสต์ ผมเดินโผเพออกมาหาจ่าทวีกลางมณีเดี๋ยวช่วยกันแบกปี๊บที่หนักอึ้งปีนขึ้นไปบนถ้ำด้วยความลำบากยากเย็น จ่าทวีกลางมณีพยายามที่จะซักถามผมถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาความอับอายทำให้ผมต้องเย็บริมฝีปากนี่ ในช่วงเวลาว่างพวกเราต่างก็ถ่ายทอดเหตุการณ์ในวันที่ถูกจับเป็นการแลกเปลี่ยนกันฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตำแหน่งอันแท้จริงของผมถูกปกปิดอย่างมิดชิด นอกจากสิบเอกสถาพรไกรฤกษ์และจ่าสิบเอกทวีกลางมณีแล้วไม่มีทหารรับจ้างคนไหนรู้จักผมเลย ผมรู้สึกอุ่นใจและคลายวิตกกังวลไปบ้างเล็กน้อยโดยจิตใจของชายชาตินักรบผมมีความเชื่อมั่นว่าทั้งสองคนจะต้องช่วยปกปิดให้ผมถึงแม้ว่าผมจะไม่เอ่ยปากขอร้องก็ตาม คนหนึ่งในจำนวน20คนเพิ่งเปิดเผยออกมาว่าเป็นทหารลาวประจำพันปืนทันเดอร์ซึ่งถูกจับมาเพียงคนเดียวเท่านั้น เขาแนะนำตัวเองว่าตัวของเขาเป็นพลทหารชื่อบุญมีอายุ29ปีบริบูรณ์ในวันนี้เอง ผมลอบสังเกตลักษณะท่าทางของบุญมีอย่างเคลือบแคลงใจ ลักษณะของบุญมีเป็นคนปราดเปรียวแถมพูดภาษาไทยได้ชัดเจนเหมือนกับคนไทยคนหนึ่งท่าทางของบุญมีเหมือนกับคนที่ได้ผ่านความศิวิไลมาก่อน แม้ตัวเขาจะปกปิดลักษณะที่แท้จริงเพียงใดมันก็ไม่อาจรอดพ้นจากความสังเกตของผมไปได้ ผมเก็บความเคลือบแคลงใจเอาไว้คนเดียวพยายามตีสนิทด้วยการพูดคุยซักถามแบบธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งวันหนึ่งผมก็สามารถล้วงความลับออกมาได้ว่า บุญมีไม่ใช่พลทหารเขาเป็นนายทหารลาวยศร้อยโท ตำแหน่งหน้าที่ครั้งสุดท้ายของเขาก็คือผู้บังคับกองร้อยคุ้มกันฐานปืนทันเดอร์ ร้อยโทบุญมีเคยผ่านคอร์สกระโดดร่มและจู่โจมจากป่าหวายลพบุรีมาแล้ว เมื่อฐานทันเดอร์ถูกโจมตีอย่างหนักเขาก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องที่เหลือหนีตายเอาตัวรอด ส่วนตัวของเขาเองกระโดดเข้าประจำรังปืนกล ยิงสกัดเวียดกงจนกระทั่งตัวเองถูกแรงอัดของจรวด RPG จนสลบและถูกจับตัวเป็นเชลยศึกในที่สุด เรื่องที่ผู้หมวดบุญมีเล่าให้ผมฟังผมยังไม่เชื่ออย่างสนิทใจนัก พฤติการที่บุญมีเล่าให้ผมฟังคล้ายๆกับเรื่องโกหกที่ตัวเองสรรแต่งขึ้นมาเพื่อความโก้เก๋ของตัวเองเท่านั้น ปล่อยให้ลูกน้องหนีแล้วตัวเองสู้ตาย บอกจริงๆครับผมไม่เคยเจอสักทีเห็นแต่ในภาพยนตร์สงครามเท่านั้น เกือบครึ่งเดือนเต็มๆที่พวกเราโดนคุมขังอยู่ในถ้ำนรกแห่งนั้น แทบทุกคนมีแต่ความเงียบขรึมต่างก็ปล่อยเวลาให้หมดไปด้วยการใช้ความคิด แน่ละถึงไม่มีใครยอมปริปากพูดอะไรออกมาผมก็เดาได้ว่าทุกคนต่างก็คิดหาหนทางหลบหนีกันทั้งนั้น ผู้คุมลาวแดงที่ควบคุมเราอยู่เริ่มให้ความคุ้นเคย จากการที่พวกเราพยายามตีสนิทด้วย บางวันผู้คุมเหล่านั้นจะผลัดกันเข้ามาคุยกับพวกเราครั้งละนานนัก พวกมันจะสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่ของประเทศไทยด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเราเล่าถึงความสุขสบายและเจริญให้ฟัง พวกมันก็แสดงความแปลกประหลาดออกมาอย่างเห็นได้ชัด หลายคนเริ่มมีความเอ็นเอียงมาทางเราเข้าบ้างแล้ว เมื่อผมลองเชิงถามออกไปว่าอยากจะไปอยู่ประเทศไทยบ้างไหมก็รับคำตอบว่าใจอยากจะไปแต่กลัวฝ่ายรัฐบาลไทยจะฆ่าทิ้ง จากคำตอบอันนี้ทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าพวกนี้ถูกปลูกปั่นและล้างสมองจากรัฐบาลของเขาให้มองเห็นประเทศไทยเป็นดินแดนที่น่ากลัวและควรจะลบล้างให้หมดไปจากโลกนี้ ผู้คุมลาวแดงบางคนเป็นเด็กวัยรุ่นมีชีวิตจิตใจอ่อนไหวเหมือนกับมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ย่อมมีทั้งความอยากความโลภแต่ชีวิตของพวกนี้ตั้งแต่เกิดมาก็ถูกเสี่ยมสอนให้จงเกลียดจงชังประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา การที่พวกเขาได้พูดคุยกับพวกเราและไม่ได้เห็นความดุร้ายและสิ่งแสดงออกถึงความป่าเถื่อนของพวกเรา จิตใจที่เคยเป็นปรปักษ์ก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดี ในจำนวนเชลยศึก 20 คน พวกผู้คุมทหารลาวแดงให้ความสนิทสนมกับร้อยโทบุญมีมากกว่าใคร ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนลาวด้วยกันก็ได้ หมวดบุญมีถูกเรียกออกไปนั่งคุยอยู่ข้างนอกที่คุมขังบ่อยครั้งและเมื่อกลับเข้ามาก็จะมียาเส้นจากผู้คุมเข้ามาฝากพวกเราบ่อยครั้ง อุปกรณ์การสูบยาเส้นก็คือบ้องกัญชาเก่าคล่ำคล้าที่บังเอิญหลงเหลืออยู่ก้นถ้ำ ความฉุนกึกของยาเส้นที่สูบเข้าไปแต่ละบ้องทำให้เรานอนหงายดูเพดานถ้ำครั้งละนานๆด้วยความมึนหัว หลายคนในกลุ่มของเรา เริ่มเกิดความระแวงและคลางแคลงใจในพฤติการของผู้หมวดบุญมี เมื่อเวลาเขากลับเข้ามาครั้งใดพวกเรามักจะสอบถาม บุญมีก็บ่ายเบี่ยงและขอตัวไปพักผ่อนด้วยท่าทางเฉยเมย เที่ยงคืนนั้นผมนอนไม่หลับร่างของบุญมีซึ่งนอนตะแคงอยู่ใกล้ๆปรากฏว่าเสียงกรนเบาๆอย่างสม่ำเสมอ ผมก็เถิบเข้าไปจนชิดทั้งที่บุญมีนอนตะแคงให้ผมเขาก็มองเห็นการเคลื่อนไหวของผมอยู่ตลอดเวลา มีธุระอะไรเพื่อนฝูง เสียงเบาเรียบกระซิบถามออกมาค่อยๆ ผมชะงักบุญมีหันขวับมาจ้องหน้าผมเขม็ง มีดคมแปลบซึ่งซุกซ่อนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่มีโอกาสรู้ขณะนี้กระชับมั่นอยู่ในมือข้างหนึ่งของเขาผมเองบุญมี ผมกระซิบออกไปพร้อมกับขยับตัวด้วยอาการกลิ่งๆขอโทษเพื่อนฝูงที่ผมต้องทำเช่นนี้ ผมไม่เคยไว้ใจใคร ทุกคนตกอยู่ในขุมนรก ทุกคนก็อยากจะหาวิธีเอาตัวรอด ถึงแม้ว่าการเอาตัวรอดของผมจะต้องลงมือฆ่าพรรคพวกเดียวกันเองก็ย่อมจะทำได้ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณขืนคลานเงียบๆเข้ามาใกล้ผมแบบนี้ ผมปาดคอหอยตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ผมเสียวคอหอยวูบ บุญมีซุกมีดพกลงในอกเสื้อ และเป็นฝ่ายกระเถิบเข้ามาใกล้ผม เขากระซิบเล่าถึงความรู้ใหม่ๆ ที่รับมาจากทหารลาวแดงยังไม่มีการปิดบัง ผมได้ความรู้จากไอ้พวกผู้คุมหลายอย่าง การคิดหลบหนีในตอนนี้ไม่มีทางรอดเลย โอกาสข้างหน้าเมื่อถึงจุดหมายปลายทางที่พวกมันจะพาเราไป เราอาจจะมีความหวังอยู่บ้าง